มาดูชมบรรยากาศในอู่สินสมบัตินะครับวันนี้ เราก็จะพาไป ชมรถสวยสุดหล่อของเรา นี่ครับ เจ้า320ตัวนี้ทำไปที่อู่เลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเครื่องดีมาก เดี๋ยวไล่ไปชมเจ้าจีก้าก็แล้วกัน เจ้าจีก้าของเราก็ออกไปหนึ่งคันแล้ว ตามด้วย วิกเตอร์ของเรา500 <laughs> ตอนนี้500นะครับ สวัสดีครับหัวหน้า <laughs> ตามด้วยนาจีก้าของเรา ถึงชายแดนเราจะมีปัญหากันเราก็ยังทำการค้ากันอยู่ เรื่อยๆไป จนกว่าจะยิงกัน <laughs> อันนี้เจ้า320หน้าเตนเลส อันนี้สเปคใหญ่หน่อยนะครับสเปคใหญ่ สเปคใหญ่ยาว อันนี้เจ้า320รู้สึกจะเป็น คันนี้น่าจะเป็นของอู่สินสมบัติทำไปป่ะ <laughs> ตัวนี้ซื้อมาแค่400,000 กว่าบาท สเปคเบา แล้วก็ตามด้วย10น็อต ตัวนี้10น็อตของเรา10น็อตล้อสเปค7เมตรนะครับตัวลูก ตัวแม่ก็6เมตร30สูง2เมตร50ตัวนี้ก็10น็อตทั้งหมดนะครับวันนี้รู้สึกว่าทีมงานของ การเกษตรก็จะ มาหลายคันอยู่ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นไงขับคันนี้เหรอ
ครับผมจะเปลี่ยนให้ไม่รู้ปีไหน
อะ
จะเปลี่ยนให้อีกคันหนึ่งไม่รู้ปีไหนจะเปลี่ยน
เหรอเฮ้ยขับดีเดี๋ยวได้ขับรถใหม่เองอยู่ยาวๆ เดี๋ยวได้ขับรถใหม่ ก็ฝากผลงานไว้สำหรับ สาวก360ในวันนี้นะครับ